ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูเป็นมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูเป็นมวยไทยทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายน 2565 ผมมวยหูเป็นมวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยศึกท่อน้ำไทยประจำวันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 ซึ่งจะทำการแข่งขันที่เวทีตะวันนาถ่ายทอดในเวลาประมาณสัก 15:40 น.นะครับถึงประมาณสัก 17 นาฬิกากว่าๆนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยว่าถ่ายทอดได้3คู่นะครับก็ ในเรื่องของเวลาการถ่ายทอดนั้นก็น่าจะติดภารกิจนะสถานีถ่ายทอดน่าจะติดภารกิจในการถ่ายทอดสดฟุตบอลในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมที่นำขึ้น YouTube ก็ต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะเพราะว่าปัจจุบันทุกท่านก็คงจะรู้กันดีว่านักมวยแต่ละคู่กว่าจะชนะกันได้นั้นจะต้องมีปัจจัยในหลายๆอย่างและก็ต้องต่อสู้หลายอย่างมากทีเดียวนะครับนะนักมวยคนนึงกว่าจะชนะได้นั้นก็ต้องต่อสู้กันหลายอย่างหลายเรื่องเลยก็ถ้าเกิดว่ามวยผิดมวยอะไรก็คงจะว่ากันไม่ได้ครับนะเพราะว่าไม่ได้บอกว่าเป็นมวยล้มมวยยามวยกรรมการมวยของมวยแพ้ไม่ได้แต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นข้อมูลมวยเป็นชั้นเชิงมวยก่อนมวยชกนะครับส่วนมวยชกแล้วมวยชกอยู่บนเวทีก็เป็นหน้าที่ของมวยหูที่ท่านฟังอยู่นะครับว่า มวยหูท่านจะรายงานแบบไหนอย่างไรชี้แบบไหนอย่างไรก็เป็นเรื่องของมวยหูนะครับส่วนผมสมาชิกมวยหูของผมก็สามารถที่จะฟังผมภาคมวยได้อยู่แล้วนะครับนะก็ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหน้าตู้ครับมวยหูผมภาคเองทุกช่องนี่เดือนละ 1,000 บาทนะ มวยหูรายสัปดาห์ก็300 บาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวรายวันนี่ก็200 บาทรายเสียง400รายเสียง VIP ภาคด้วย 5G ก็700 บาทแล้วก็ มวยหู VIP พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ 2,000 บาทนะครับ ผมภาคมวยแบบไหนอย่างไรนี่ก็สามารถที่จะหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับผมนำมาลงไว้ให้ทุกสัปดาห์นะครับในจะนำมาลงไว้ให้ทุกสัปดาห์เลยเพราะว่าจะได้รู้ว่าผมภาคแบบไหนอย่างไรถ้ายังไม่ได้ฟังผมภาคมวยอย่าเพิ่งตัดสินผมนะครับนะก็บอกกันเลยว่าอย่าเพิ่งตัดสินว่า อย่าไปยึดติดว่ามวยหูที่ภาคมวยดีๆเก่งๆจะต้องเป็นมวยหูที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ผมการันตีได้เลยว่า ผมไม่มีชื่อเสียงโด่งดังก็จริงแต่สมาชิกนั้น ก็เสียยากอะพูดง่ายๆเลยเป็นสมาชิกผมนี่เสียยากขึ้นทันทีนะครับก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการนะครับนะมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมใช้ ราคาเดียวกับในเวทีนะเพราะว่าผมภาคมวยในเวทีนะครับภาคมวยในเวทีเข้ามาดูนี่ก็รู้ทันทีว่าเป็นราคาจากเวทีจริงๆนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้การสนับสนุนอาชีพผมมาโดยตลอดนะครับในชี้ตัวเล่นก่อนชก ก่อนที่เล่นหลังช่างก่อนชกชนะ 4-0 ในแต่ละช่องก็จะรับกำปั้นจะได้รับโบนัส1กำปั้นทันทีนะครับนะ มวยนี่จะแพ้ชนะกันยากแต่ว่าผลงานของผมนี่ก็ต้องถือว่าการชี้ตัวเล่นของผมนั้นมีความเสถียรมั่นคงมากๆเลยนะครับนะสมาชิกก็ร่ำรวยกันโดยตลอดเลยพูดง่ายๆเลยว่าเป็นสมาชิกผมนั้นเสียยากจริงๆนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหนึ่งครั้งเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำงานนำข้อมูลมวยทำคลิปขึ้นช่อง YouTube ให้กับทุกท่านสัปดาห์ละ5คลิปนะครับไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับในการที่จะทำคลิปขึ้นสัปดาห์ละ5คลิปนะครับผมใช้เวลาวิเคราะห์มวยในแต่ละคู่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นมวย4คู่ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงแล้วก็มานำเสนอท่านประมาณ20นาทีนะครับบางท่านนี่ทนฟังไม่ได้นะครับบอกว่านานไปอะไรไปแต่ไม่คิดถึง กว่าจะได้ข้อมูลมวยมานะครับนะก็ยังไงถ้าเกิดว่าเดินทางสายนี้นี่จะต้องมีข้อมูลมวยให้มากนะครับนะประเภทอ่านหนังสือบอล10นาทีกามวยกาบอลได้7คู่1บิน7คู่แบบนี้นี่ถือว่าจะเสียเปรียบมากนะครับแต่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเอาดีทางด้านวงการนี้จะต้อง รู้ข้อมูลให้มากจะต้องหาข้อมูลให้มากนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะประจำวันเสาร์ที่10กันยายน 2565 จากเวทีมวยตะวันนานะครับนะถ่ายทอดทาง PPTV 36 ในเวลาประมาณ 15:40 น.นะครับ คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวันวิเศษส.เดชพันธ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินโรเล็กวอปัญญาไวยมวยคู่นี้ชกกันพิกัด112ปอนด์ ทางด้านของฝ่ายวันวิเศษฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกนี่ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมวยฝีมือมวยวงนอกนะ อาวุธมวยหลักๆในแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือว่าออกได้ดีนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับตีทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเดี่ยมหน้าหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้คอในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียว กดคอคู่ชกนี่เก่งมากเลยคู่ชกนี่โดนกดคอนี่คอห้อยตลอดเลยคอหายตลอดอ่ะถ้าเกิดว่าให้ทางด้านของวันวิเศษกดคอได้นะครับนะแล้วก็ คู่ชกนี่ จะโต้คืนยากนะเพราะว่าหมุนซ้ายหมุนวนซ้ายหมุนขวาหมุนนวลทวนเข็มหมุนตามเข็มนาฬิกานี่ถือว่าเก่งเลยนะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยวงนอกนั้นดูว่าดีดีมากๆเลยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง มีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของวันวิเศษสเดชพันธ์ปัจจุบันอายุ 17 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับนะก็มาจากจังหวัดตรัง แต่ว่าซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัยนะครับในส.โชคมีชัยค่ายส.โชคมีชัยก็คือเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของเวทีมวยตะวันนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์อะไรต่างๆนี่ ทางส.โชคมีชัยได้เปรียบแน่นอนนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วประมาณสัก6ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง3ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยเชื่อว่าการชกนัดนี้ทางด้านของวันวิเศษน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับ ส่วนทางด้านของชกโรเล็กบัวปัญญาไวนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยนี่ไว้เดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยก เตะขาเจาะยางคว้ากระจอกต่อหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้เช่นกันนะครับนะก็ดูว่าวงในทั้งนอกทั้งในนี่ก็ถือว่าจะทำได้ดีเลย อาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่เตะแม่นมากๆด้วยนะครับนะหมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นชุดๆเลยถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งนี่ผมดูว่าเป็นรองนะแล้วก็จังหวะวงนอกก็ดูว่าจะช้ากว่าฝีมือมวยวงนอกนั้นเป็นรองชัดเจน เดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำครับรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกอบในกดแขนไล่แขนแต่ตัวเร่งสู้เขาในก็ถือสำเร็จแล้วคอตีเหนียวแต่ว่าไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะประเภทต้องขึ้นคอถึงจะตีเขาได้ทีนี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยที่กดคอคู่ชกเก่งกดแขนไม่ให้คู่ชกขึ้นคอนี่เก่งนะผมก็เลยดูว่าทางด้านของโรเล็กน่าจะสู้วงในลำบากกว่าจะขึ้นคอได้นี่ก็คงจะลำบากพอสมควรนะครับ ก็ไม่หมัดไม่ศอก ก็ดูว่าเป็นรองเองนะแต่ว่าขยันเป็นมวยที่ลูกขยันนะครับนะก็สมองมวยดีก็ปวดจิตปวดใจก็ถือว่าปลายๆก็มียุบมีแผ่วให้เห็นเช่นกัน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของโรเล็กว่าปัญญาไวก็ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10ครั้งยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครเช่นกันเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมก็เลยเชื่อว่าน่าจะชกกันยัน5ยกนะครับเมื่อผมได้พิจารณาว่ามวยคู่นี้มีโอกาสที่จะชกกัน5ยกแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ เราจะต้องเขาเรียกว่าหาวิธีการนะที่จะเก็บกินไปเรื่อยๆนะยก1 2 3 4 5กว่าจะถึงกรรมการชูมือเราก็จะต้องวางแผนว่าจะลุ้นจะเชียร์แบบไหนอย่างไรถึงจะได้กำไรมากที่สุดนั่นเองนะครับนะก็มวยคู่นี้แผนการลุ้นการเชียร์ขึ้นไปก็ใส่ไปเลยครับที่ทางด้านของวันวิเศษสเดชพันธ์ดูว่ายังไงก็ต้องออกนำก่อนเพราะว่าฝีมือมวยวงนอกนั้นเหนือกว่ามากถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ในยกท้ายๆให้สัดส่วนทางด้านของวันวิเศษสเดชพันธ์มีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของวันวิเศษสเดชพันธ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของพรพิทักษ์นครสามมิตรเทคเตอร์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์มวยคู่นี้ชกกันพิกัด116 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยขวารูปร่างเดียสูงยาวและทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกก็ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับวงในก็มีนะแต่ว่าผมดูว่าวงนอกก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน อาวุธมวยหลักๆนี่ก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าได้ดีนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็หมัดนี่จะต่อยแม่นมากครับนะเรื่องหมัดเรื่องศอกนี่ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่ายังไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะครับนะเป็นมวยที่กดคอลงมาตีขึ้นคอได้นี่คู่ชกในจะแก้ไขยากแล้วกดคอคู่ชกเก่งเลยนะคู่ชกที่โดนกดคอนี่ก็คอหายได้ตลอดเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในวิถีคัดสมองมวยหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของพรพิทักษ์ นี่ปัจจุบันนี้ก็อายุ18ปีสูง170เซนติเมตร แล้วก็เคยชกที่เวทีตะวันนานี้แล้วนะครับนะก็ซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยนะครับนะสอโชคมีชัยก็ตูนะครับนะตูสอโชคมีชัยก็น่าจะเป็นผู้จัดการเวทีด้วยนะครับ ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก6ครั้งชนะน็อกคู่ชก1ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งเป็นพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ก็ประมาณสัก120ปอนด์นะนัดนี้ก็ชกที่พิกัด116ปอนด์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ฝีมือมือบุญเข่าในลูกรับแรกเก็บการวุฒิของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับอาวุธมวยหลักในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าในถือออกได้ดีเลยหมัดศอกก็ดูออกเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน ทรงมวยนี่ก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนหนักตักแรงๆนี่ก็มีวูบวาบเรรวนชวนเสียวไส้ ให้เห็นเช่นกันนะครับนะก็เดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้ของในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวแต่ว่าไม่มีขวางหน้าเช่นกันต้องขึ้นคอถึงจะตีเข่าได้นะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายในวิดีโอคัดสมองมวยดีหัวจิตใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของก้องชัยวัฒน์นี่อายุ19ปีสูง170เท่ากันจากสุราษฎร์ธานีนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นมวยใต้ด้วยกันนะกระบี่กับสุราษฎร์นะครับถ้าเดินทางจากกรุงเทพก็จะถึงสุราษฎร์ก่อนเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็อยู่ประมาณสัก117ปอนด์นะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก5ครั้งนะครับยังเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของผู้ชก1ครั้งโดนศอกนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกไข่ในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับมวยคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีนะ ก็ดูว่าคงจะพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ผมเองนี่ก็ยังเห็นว่าทางด้านของพรพิทักษ์นะครับนะ ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านส.โชคมีชัยนะครับนะส.โชคมีชัยนี่ก็ถือว่าเป็นเวทีของตัวเองอ่ะเป็นเวทีของส.โชคมีชัยเพราะฉะนั้นนักมวยส.โชคมีชัยเวลาขึ้นชกนี่จะมีกองเชียร์เยอะแล้วก็ชกเต็มที่ทุกครั้งด้วยนะครับนะก็ดูว่าความพยายามน่าจะดีกว่าต้นนี้คู่คี่สูสีพลิกไปมาแต่ปลายๆผมดูว่าทางด้านของพรพิทักษ์น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะให้สัดส่วนที่ทางด้านของพรพิทักษ์ จะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับเหตุที่ 55% น่าจะเห็นว่าทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินก้องชัยวัฒน์นี่ก็เป็นมวยเดินนะครับนะเป็นมวยเดินซึ่งถ้าเกิดว่าทางด้านของพรพิทักษ์ยุบเมื่อไหร่นี่เวทีมันเล็กมันแคบทางด้านของก้องชัยวัฒน์ก็มีโอกาสที่จะพลิกชนะได้เช่นกันนะครับ <coughs> ชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของพรพิทักษ์ นครสามมิตรเทรคเตอร์นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงโรเบิร์ต สมงคลการช่างพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วมวยคู่นี้ชกกันพิกัด121ปอนด์สำหรับทางด้านของโรเบิร์ตนี่เป็นมวยขวารูปร่างเยสงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับนะ อาวุธมาหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีเลยนะหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกขาท้อมแต่ทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะแล้วก็ลูกแก่งก็คือลูกเตะขาเจาะยางขว้างกระจกต่อมาฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนอกได้เช่นกัน เดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำครับรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวใบเด้งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนือขวางในไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าพอมีใช้ได้นะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายสมองมาดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านโรเบิร์ตนี่ก็ปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 167 เซนติเมตรจากสกลนครนะครับนั่นชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 15 ครั้งนะเคยชนะน็อกคู่ชก 3 ครั้งเป็นการชนะน็อกภายในยกที่ 1 ยกที่ 2 ทั้ง 3 ครั้งแหละ เพราะว่ามีหมัดมีศอกมีลูกเตะขาด้วยนะครับนะทางด้านของโรเบิร์ตนี่จะเตะขาคู่ชกนี่ก็แพ้น็อกนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งก็คือโดนหมัดนะครับนะโดนหมัดแพ้น็อกไปทั้ง 2 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยัน5ยกเลยเตะขาเจาะยางขว้างกระจกต่อหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อน อาวุธมันหลักในแข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าหนักแรงแม่นยำนะแข้งแม่นมากครับนะแข้งซ้ายนี่เตะหนักมากแข้งขวาหน้านี่ถือว่าออกได้ดีหมัดหนักครับหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากครับทั้งถีบได้ทั้งลุ้นนับน็อกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ลูกถีบนี่ก็ถือว่าแก่งเลยเดินเข้าไปก็ถีบนะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดี เดินมวยดุดันขยันออกอาวุธนะครับนะแล้วก็มีอาวุธนำด้วยนะเวลาเดินมวยก็มีเตะต่อยนำลำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เข่าในก็ถือทำได้แล้วคอตีเหนียวขวางหน้ายัดไส้เดินแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลยนะแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยชอบในเท่าไหร่เพราะว่าเป็นมวยหมัดนะครับในเวลาปล้ำในก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้อันตรายครับสมองมวยดีครับบัวจิตบัวใจก็ถือว่า100%ปลายๆมั่นคงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วในปัจจุบันอายุ 16 ปีสูง 169 ก็ดูว่าจะได้ลอยนิดนึงนะจากประจวบนะครับเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ชกอยู่ประมาณสัก 122 ปอนด์นัดนี้ชก 121 ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีของตัวเองด้วยนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วก็ประมาณสัก 10 ครั้งเคยชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 5 ครั้งเป็นการชนะภายใน ยกที่ 2 ยกที่ 3 มากที่สุดและก็ยังไม่เคยแพ้นกให้กับใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงอาวุธมวยนี่หนักแรงทุกลูกนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้ที่ทางด้านของฝ่ายแดงโรเบิร์ตนี่ก็เคยชกมวยรอบช่อง 7นะมวยรอบปูนเสือช่อง 7 กระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินศิลาเพชรนั้นเป็นมวยซ้ายอาวุธมวยนั้นหนักแรงหมัดหนักแล้วก็กำลังสดกำลังมั่นใจนะทิ่มหล่นทิ่มหล่นตลอดเลยนะล่าสุดนี่ชนะนก อย่างสวยงามภายในยกที่2นะครับนะชนะนกในยกที่2อย่างสวยงามเลยผมก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับนะต่อยหมัดคู่ชกนี่หลับเลยแกนนรสิงห์ หลับไปเลยนะครับนะก็นัดนี้นี่มาเจอทางด้านของโรเบิร์ต ก็คงจะคู่ขี้สูสีในช่วงต้นๆนะแต่ว่าในเมื่อทางด้านของศิลาเพชรนั้นเป็นมวยหมัดหนักเราก็ต้องเข้าไปก่อนนะครับนะมวยขึ้นเวทียังไม่ต้องชกหลักนะขึ้นเวทีไปก็ใส่ไปเลยครับทางด้านของศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วนะครับลุ้นระดับน้ำด็อกได้ก่อนภายใน3ยกเลยไม่หล่นไม่หลับแล้วก็มีเวลาขยับขยายซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับนะชี้แต่ชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วให้สัดส่วนที่มีโอกาสจะชนะในนัดนี้ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ชี้แต่ชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของศิลาเพชรนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงศิลาประกายเพชรทรงเดชรถบ้านพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอพิมลศรีนะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรอพิมลศรีก็เป็นมวยมาเสริมแทนเพชรพรัญชัยนะครับเพชรพรัญชัยที่ถอนไปก็ทางผู้จัดก็เลยเอาทางด้านของเพชรอพิมลศรีมาเป็นมวยเสริมแทนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ที่ผมขึ้นคลิปช้านะครับก็ต้องแจ้งให้ทราบว่า มวยมีเปลี่ยนถอนแทนกันเยอะมากนะครับนะช่อง 7มวยคู่ที่1นี่เปลี่ยนทั้งคู่นะครับคู่ที่1เปลี่ยนทั้งคู่แล้วก็คู่เอกก็มีมวยมาแทนนะครับก็คือก้องเกียรติทอพราน49นี่มาแทนแปงนะครับนะ ก็ช่อง7นี่ก็ถือว่าเป็นมวยเปลี่ยน2คู่นะครับช่อง3นี่คู่เอกนี่ยังหามวยแทนไม่ได้นะครับนะเพราะว่ายอดศิลานั้นเป็นฝีนะยอดศิลาเป็นฝีก็เลยถอนชกไปทำให้คู่เอกของช่อง3นี่ยังไม่มีคู่มวยนะครับผมเองนี่ทำข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะครับนะข้อมูลมวยวิเคราะห์เสร็จหมดแล้วเพียงแต่ว่า มวยเปลี่ยนถอนแทนกันเยอะนะครับโดยเฉพาะคู่เอกเปลี่ยนถอนแทนนี่ผมก็ต้องรอนะครับนะก่อนที่จะขึ้นคลิปเพราะว่าถ้าขึ้นคลิปมาโดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าคู่เอกเปลี่ยนแล้วนี่ผมคิดว่าผมอาจจะถูกมองไม่ดีครับมองว่าอาจจะไม่ได้ติดตามมวยทั้งที่ความจริงแล้วผมรู้หมดครับนะว่ามวยเปลี่ยนถอนแทนเพราะว่าผมติดตามมวยตลอดวันๆวิเคราะห์แต่มวยตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาขึ้นคลิปแรกเลยของช่อง36ก่อนเพราะว่าช่อง36คู่เอกนี่สามารถที่จะหามวยแทนได้นะครับนะก็เลยขึ้นคลิปของช่อง36ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่องไหนหาคู่มวยคู่เอกมาแทนได้มีคู่มวยพร้อมแล้วนี่ก็จะทยอยขึ้นให้จนครบ4คลิปนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็ฟันธงหลังช่างช่อง7ซึ่งตอนนี้นี่ถือว่ากำลัง มีความแม่นยำมีความเสถียรมากๆเลยนะครับนะหลังจากที่ทำฟันธงหลังช่างนะครับ สำหรับทางด้านของคู่เอกช่อง36วันเสาร์นี้ประกายเพชรทรงเดชรถบ้านหรือว่าประกายเพชรอิมเมนแอร์หรือว่ากุดกตัญญูนะวันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวยืนในรายการเพราะว่าคู่ชกนี่เพชรอภิมลศรีเป็นมวยมาแทน ทางด้านของประกายเพชรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะสมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีนอกมีในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดเลยหมัดศอกก็ดูออกตลอดแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกขาล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธแต่ว่าไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวนะครับประกอบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวมีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงเล็กแล้วก็เหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลยมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้นะ ต่อยตัดลำตัวนี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับเวลาประกบในแล้วก็ มีลูกหักคอนะหักพวงมาลัยคู่ชกก็ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดนะครับมีหมัดมีศอกออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของประกายเพชรนี่ก็ปัจจุบันอายุ 29 ปีสูง 165 เซนติเมตรจากจังหวัดสระแก้วโดยพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำนี่ก็คือ 126 ถึง 127 ปอนด์นะครับนะฟัง จำน้ำหนักของทางด้านประกายเพชรเอาไว้นะครับนะก็คือ จะชกอยู่ที่ 126 ถึง 127 วันนี้นี่ผมให้ตามสำคัญกับน้ำหนักของ คู่นี้เป็นอย่างมากด้วยนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสัก 35 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงประมาณสัก 9 ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่ 3 4 ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้ง ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรอภิมลศรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะก็เป็นมวยซ้ายนะครับนะเพชรนี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่สูงยาวแต่ว่ารูปร่างนี่จะบางกว่าเพราะว่าเสียเปรียบช่วงชกนี่เสียเปรียบในเรื่องของเวทพิกัดการชกนี่เยอะมากนะครับสำหรับทางด้านของเพชรก็ ทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยนะครับในประเภทฝีมือจัดจ้านแหละ อาวุธมวยหลักแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเสียทิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้แล้วคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางในไส้ดันแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้นะครับนะมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรอภิมลศรีปัจจุบันอายุ 27 ปีสูง 167 ก็ดูว่าจะได้ลอยนิดหนึ่งนะก็เป็น นักมวยจากโคราชเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำของทางด้านเพชรอพิมลศรีก็คืออยู่ที่ประมาณสัก120 ปอนด์นะครับในวันนี้นัดนี้มาชก126นี่ก็ถือว่าทางด้านของเพชรนั้นเสียเปรียบทุกประการเลยนะครับนะก็เป็นมวยมาแทนด้วยแล้วก็จะต้องเพิ่มเวทขึ้นมาชกซึ่งเป็นเวทพิกัดน้ำหนักของทางด้านประกายเพชรด้วยนะครับนะก็ดูว่าจะเสียเปรียบแต่ว่ากระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่า ปี 65 นี่ทางด้านของเพชรนี่ก็ชกไปแล้ว2ครั้งก็แพ้ทั้ง2ครั้งด้วยนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก45ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง4ครั้งเป็นการชนะในยกที่3 4มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุง2ครั้งในยกที่2ยกที่3นะครับนะก็ชกครั้งล่าสุดนี่เมื่อวันที่10เมษายน 2565 ก็คือเดือนนี้นะครับปีนี้นะครับก็ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานประมาณสัก5เดือนนะครับไม่ได้ชก5เดือนวันนี้ก็มาเจอนัดนี้ก็มาเจอกับทางด้านของประกายเพชรซึ่งได้เปรียบในเรื่องของเวทพิกัดน้ำหนักได้เปรียบในเรื่องของส่วนหนาก็ดูว่าน่าจะลำบากไม่น้อยนะครับนะผมได้ไปดูการชกของประกายเพชรเมื่อชกกับมวยซ้ายก็ปรากฏว่าประกายเพชรไม่แพ้มวยซ้ายด้วยนะครับนะเจอกับมวยซ้ายนี่ก็มีโอกาสที่จะชนะมวยซ้ายอยู่ประมาณสัก 70-80% เลยสำหรับทางด้านของประกายเพชรนะครับสำหรับมวยคู่นี้ก็ มวยคู่นี้ต้นๆนี่ผมมองว่าคู่คี่สูสีนะแต่ถ้าเกิดว่าประกบในได้เมื่อไหร่นี่ผมรู้ว่าประกายเพชรดีกว่าเพราะว่าชกเวทใหญ่กว่า 5-6 ปอนด์นะแล้วก็เป็นมวยตัวยืนในรายการด้วยนะครับนะคือน้ำหนักปล่อยๆนี่ผมมองดูว่าอาจจะมากกว่า 3-4 กิโลนะเพราะว่าเพชรต่อย120ทางด้านของประกายเพชรจะต่อยอยู่ประมาณ126 127นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักปล่อยเนี่ยจะห่างกันประมาณ 3-4 กิโล เพราะฉะนั้นมวยคู่นี้นี่ก็เลยชอบไปที่ทางด้านของประกายเพชรทรงเดชรถบ้านนะครับดูว่าปลายๆน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้ในแต่สัดส่วนอยู่ที่ 60% ที่โดยชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของประกายเพชรทรงเดชรถบ้านนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับรายการมวยช่อง36นะครับในประจำวันที่10กันยายน 2565 จากเวทีมวยตะวันนานะครับนะการถ่ายทอดอาจจะทับซ้อนกับช่องอื่นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่ามวยทุกวันนี้นี่จัดเวลาทับซ้อนกันโดยที่ไม่สนใจท่านผู้ชมไม่สนใจมวยหูอะไรต่างๆที่ทำงานยากขึ้นนะครับนะก็ทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันมาก็ดูว่าสุดท้ายแล้วคนที่เสียเปรียบก็คือคนวงการมวยด้วยกันเองนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ